ต่อไปนี้เป็นข้อเท็จจริงและความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญกรณีที่มีการแชร์ภาพเอ็กซเรย์มือ บอกว่าเป็นมือของนักเล่นโยโย่มืออาชีพที่เล่นเป็นเวลานานทำให้การไหลเวียนของเลือดในนิ้วชี้หยุดชะงัก หืม ชัวร์เหรอ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมทสอบถามกับศัลยแพทย์หลอดเลือดโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์การเล่นโยโย่เป็นเวลานานทำให้การไหลเวียนของเลือดในนิ้วชี้หยุดชะงักได้จริงไหมครับ
อันนี้มีโอกาสเกิดได้ครับ ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเลย โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการที่หลอดเลือดบริเวณนิ้วมือแบบที่จะเกิดอาการแบบนี้ได้เนี่ยมักจะเกิดจากการที่มันมีแรงกระทำบางอย่างนะครับต่อบริเวณมือแล้วมันไปส่งผลทำให้หลอดเลือดมันมีความเสื่อม ในกรณีนี้เนี่ยที่คนไข้เล่นโยโย่นะครับก็อาจจะมีแรงกระทำต่อบริเวณของนิ้วมือที่เขาใช้ในการ control ตัวโยโย่ซึ่งอาจจะทำให้ตัวหลอดเลือดเนี่ยมีความเสื่อมเกิดขึ้นได้
นอกจากเล่นโยโย่ทำอย่างอื่นเป็นแบบนี้ได้ไหมครับ
มีรายงานในหลาย ๆ อย่างนะครับ เช่นการเล่นกีฬาบางอย่าง เช่นในส่วนของนักกีฬาเบสบอล คนไข้ที่ทำงานก่อสร้างต้องขุดเจาะถนน ก็จะใช้เครื่องที่มันมีการแรงสั่นสะเทือนไปที่บริเวณมือ แรงเนี่ยก็จะส่งไปที่หลอดเลือดที่นิ้วมือ ก็ทำให้เกิดการเสื่อมได้
ต้องนานแค่ไหนถึงจะเกิดอาการครับ
อาการเกิดเนี่ยเราไม่สามารถคาดเดาได้ครับว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะเกิด เพราะว่าตามทฤษฎีแล้วเนี่ยการที่จะมีผลต่อหลอดเลือดมันมีสองอย่างครับหนึ่งคือระยะเวลาที่มีการบาดเจ็บสองก็คือความรุนแรง เราไม่สามารถควบคุมได้ แต่ว่าคนที่สัมผัสระยะเวลานานๆนะครับหรือว่าแรงสั่นสะเทือนมีความรุนแรงมากๆ ยิ่งนานเท่าไหร่หรือยิ่งมากเท่าไหร่เนี่ยความสัมพันธ์มันก็จะเป็นไปตามเดียวกัน
ถ้าเริ่มเป็นแล้วเราจะสังเกตได้ยังไงบ้างครับ
โดยส่วนใหญ่มันจะเริ่มมีอาการครับ เวลาที่เราโดนอากาศเย็นๆ แล้วบริเวณปลายนิ้วเราเนี่ยก็จะมีสีซีดกว่าปกติ เพราะเวลาที่เราโดนอากาศเย็นๆเนี่ยตัวหลอดเลือดของเราเนี่ยจะมีการหดตัวอยู่แล้วนะครับ เพื่อที่จะควบคุมรักษาความร้อนในร่างกายของเราและถ้าเกิดมีกรณีที่เราหลอดเลือดบริเวณที่ปลายนิ้วไม่ดี นิ้วนั้นเนี่ยเวลาที่โดนอากาศเย็นก็อาจจะมีอาการซีดกว่าปกติ ถ้ามีอาการแบบนี้ก็แนะนำให้มาพบแพทย์
แล้วอย่างนี้จะเป็นอันตรายต่อนิ้วไหมครับ
โดยส่วนใหญ่เนี่ยในภาวะปกตินะครับต่อให้หลอดเลือดเรามีการตีบเราก็สามารถที่จะหล่อเลี้ยงในส่วนของนิ้วได้อย่างเพียงพอ ต้องระวังในกรณีที่เกิดมีแผลบริเวณปลายนิ้ว ซึ่งเวลาที่เรามีแผลเนี่ยเราต้องการเลือดมากขึ้น อาจจะทำให้ตัวแผลเนี่ยมันไม่หายได้
จะมีโอกาสลุกลามไปส่วนอื่นไหมครับ
อาการเนี่ยมักจะเป็นแค่บริเวณนิ้วอย่างเดียว ถ้าเป็นรุนแรงมากอาจจะเป็นจำนวนนิ้วที่มากขึ้น หรือว่ามีรายงานซึ่งมันเป็นบริเวณของเส้นเลือดที่มาเลี้ยงบริเวณมือได้ แต่ว่าน้อยมากครับ
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วมีวิธีรักษาไหมครับ
มีการให้ยาในกลุ่มยาขยายหลอดเลือด เพื่อที่จะไปเลี้ยงตัวปลายนิ้วให้มากขึ้น แต่ณปัจจุบันผลการรักษาเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นที่น่าพอใจ
มีวิธีป้องกันไม่ให้เกิดอาการแบบนี้ไหมครับ
คงต้องงดกิจกรรมที่มีความเสี่ยง เช่นถ้าเกิดว่าทำงานที่ต้องใช้เครื่องแบบนี้เนี่ยก็อาจจะต้องลดระยะเวลาแล้วก็ความรุนแรงความสั่นสะเทือนเนี่ยให้น้อยลง เป็นการป้องกันได้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการรักษาที่ดีที่สุด
ดังนั้นสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้จริง เป็นความรู้ของประชาชนก็สามารถแชร์ได้ครับ
ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์